สวัสดีครับ กลับมาพบกันในฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ที่นี่เริ่มเข้าสู่ช่วงฝนแล้วนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ วันนี้แดดลงฝั่งนี้ ฤดูนี้แดดจะลงฝั่งด้านหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมด้านหลังนะครับ ผมเริ่มปล่อยไก่ตัวเมียสักพักแล้ว ผมเริ่มปล่อยไก่ตัวเมียไปสักพักแล้วนะครับ เอาไปลงเล้าด้านหลังนะครับ จากที่ผมหยุดลงมาเป็นเดือนเลยนะครับ จากเหตุการณ์ที่ หมาแอบเข้ามาแล้ว เข้าไปเล่นไก่ตัวเมียที่ผมตอนแรกตั้งใจจะนำมาแบ่งนะครับ จะแบ่งจำหน่ายอ่ะ โดนหมดเลยนะครับ ตัวเมียโดนไปเจ็ดสิบตัว ไม่เหลือเลย ผมก็เลยไม่ลงมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเอาไปลงคืนได้โดยประมาณสัก สองอาทิตย์ได้นะ สองถึงสามอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ ให้เขาคุ้นล็อกแล้วเริ่มปล่อยแล้วนะครับ ให้เขาออกหากินข้างนอกบ้างแล้วนะ จะได้ให้เขาแข็งแรงได้เดินได้อะไรแล้วลดต้นทุนอาหารลงบ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ พอเข้าสู่ช่วงฝนตอนนี้ เริ่มมีไก่ป่วยพอสมควรเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ป่วยไม่ใช่พวกที่อยู่ล็อกด้านหน้าหรอกด้านหน้าไม่ค่อยเป็นไรนะครับ จะเป็นเนี่ยพวกกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ผมมาปล่อยในเล้าเนาะเพราะว่า เอ่อพอนำมาปล่อยแล้วอ่ะเขาไม่ไปนอนใต้หลังคานะครับ เขามานอนตามใต้ต้นไม้นะฮะตากฝนพูดง่ายๆเนาะ นี่ผมว่าใกล้เริ่มขึ้นสาวนะ พวกนี้ผมปล่อยไซส์สามสี่เดือนนะปกติผมจะปล่อยไซส์สี่เดือนนะครับ บางนอกจากบางชุดที่เริ่มใหญ่จริงๆสามเดือนกว่าผมก็นำมาปล่อยด้านหลังนะครับ เนี่ยพอพวกเนี้ยมันไม่ยอมไปนอนใต้หลังคา มันก็เริ่มมีอาการป่วยเนื่องจากนอนตากฝนทั้งคืนนะครับ ก็เป็นปัญหาผมต้องแยกไปใส่ด้านหน้าเมื่อกี้เนี่ย ล็อกด้านใต้กรงหนูขวัญนะครับ แยกไปรักษาด้านนู้นนะครับ ส่วนพวกที่เหลือนี้ก็คือพวกที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็ นอกจากฝนนะครับ สิ่งที่มากับฝนที่ผมยังแก้ไม่ได้คืองูนะครับ งูเหลือมใหญ่นะ คือด้วยความที่แถวนี้มันเป็นคลองน้ำของผมด้วยละหนึ่งกับ พื้นที่ป่าแล้วตรงเนี้ยตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำใหญ่อีกหนึ่งนะครับ มันก็เลยผมคิดว่ามันก็น่าจะอยู่กันในบริเวณแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ที่ว่าเข้ามานะ มีทั้งจับได้และจับไม่ได้ด้วยนะครับ รวมถึงห่านผมยังโดนนะ คิดดูว่าใหญ่ขนาดไหนห่านผมโดนไปหนึ่งตัวนะครับ คิดดูว่าเขาใหญ่ขนาดไหนอ่ะเขาเอาห่านผมไปได้อ่ะ นี่นะครับนี่ก็คงจะเป็นตัวเมียชุดต่อไปที่เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดแบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเริ่มจับมาเปิดแบ่งแล้วเนาะ เพราะว่าดูเขาก็เริ่มโตกันพอสมควรแล้วน่าจะสี่เดือนกว่ากันหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีชุดไหนถึงห้าเดือนหรือยังแต่คิดว่าน่าจะยังนะครับเพราะเพิ่งมาปล่อยผมเอาชุดสี่เดือนมาปล่อยได้แค่ สองสาม อาทิตย์เอง เดี๋ยวจะทยอยเริ่มแบ่งตัวเมียนะครับ แล้วก็ส่วนล็อกด้านหลังสุดที่เมื่อก่อนเป็นเล้าเป็ดนะครับผมก็ เป็ดน่ะโดนหมาเข้ามาคือโดนเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยนะครับผมก็เลยท้อแล้วแหละถอดใจเรื่องเป็ดละ คงจะลงเป็นไก่เนาะเพราะว่ายังไงตอนนี้เราก็เพาะไก่เยอะอยู่แล้วเดี๋ยวตัวเมียจะไม่มีที่ปล่อยนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเมียมาปล่อยตรงนี้ด้วยเนาะ คือแบ่งกันปล่อยนะครับสองฝั่งจะได้ไม่หนาแน่นมากนะครับ ก็เข้ามาทำความสะอาดนะครับเข้ามาทำความสะอาดแล้วก็ เริ่มเคลียร์แล้วก็ปล่อยเล้าแล้วนะ อุ๊ยติด พอฝนตกแล้วดินทรุดนะครับประตูก็เลย ติดนิดๆนะฮะก็ไม่นิดนะ <laughs> ติดเลยเปิดมือเดียวไม่ได้เอาเป็นว่าไม่เข้าแล้วกันวันนี้เดี๋ยววันหลังพาเข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์พวก ห่วงยางสำหรับเป็ดไข่นะครับที่ผมทำไว้ก็เดี๋ยวเคลียร์ออกทำความตอนนี้ทำความสะอาดไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะเคลียร์ห่วงยางเคลียร์อะไรออกแล้วทำคอนนอนใหม่นะครับ ยิ่งกลุ่มเล้านี้นะครับเนี่ยเล้านี้เลยนะครับไม่มีตัวไหนไปนอนในโรงเลยนะครับมานอนกองกันอยู่ตรงเนี้ยหน้าประตู เดี๋ยวผมเอาเอาคลิปกลางคืนให้ดูนะครับก็ผมสั่งให้น้องเขาเข้ามาตรวจเดินตรวจต้องตรวจนะครับเพราะว่างูเยอะมาก มาเดินตรวจแล้วก็เอา น้องเอาไก่เนี่ยขึ้นไปนอนคอนนะ ทำมาหนึ่งอาทิตย์แล้วยังจำไม่ได้เลยยังไม่ยอมไปนอนคอนกันเลยนะครับ มีวิธียังไงก็แนะนำผมหน่อยนะครับจะทำให้เขาขึ้นไปนอนคอนได้นะครับ นี่ก็เพิ่งปล่อยได้อยู่สัก สี่วันนะครับปล่อยมาหากินข้างนอกแถวนี้แต่เดี๋ยวจริงๆจะทำความสะอาดให้ดีกว่านี้นะครับเราเพิ่งเริ่มทำกันอยู่นะ เพิ่งเริ่มทำเริ่มเคลียร์ พยายามจะเคลียร์ให้สะอาดที่สุดนะครับเพื่อป้องกันงูเนาะ แล้วก็ผมพยายามปิดตามรั้วผมไล่ปิดทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่หมาเข้ามาได้ไม่ได้มุดรั้วนะมันกระโดดข้ามรั้วเลยนะครับกระโดดข้ามเข้ามาเลย ยอมใจมัน ไล่เข้าเล้าแล้ว ตอนนี้ผมก็ต้องใส่ยานะครับไบโอ บี สิบสอง นะครับ ใส่ไว้ตลอดเลยเพราะว่าตัวป่วยมันมีเนาะมันจะติดกันนะครับ แต่พอเคลียร์ตัวป่วยไปไว้ด้านหน้าสามตัวแล้วพวกนี้อาการดีขึ้นหมดเลยนะครับผมให้ยาก็อาการดีขึ้น พอสมควรไม่มีป่วยพูดง่ายๆกลุ่มเนี้ย เข้าไปดูน้องให้อาหารนะฮะ เอาน้องล็อกข้างในไว้อีก <laughs> หรือว่าท่านใดสนใจ จะแบ่งตัวเมียก็ทักแอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ว่ามีชุดไหนยังไงเนาะ ก็พร้อมจำหน่ายนะไซส์พวกนี้ผมพร้อมจำหน่ายหมดแล้วนะ ที่ผมต้องเปิดเอออีกเรื่องนึงเพราะว่าตรงเนี้ยมันเริ่มเขาเรียกอะไรครึ้มหรือเขาเรียกว่าอะไรนะชื้น เนื่องจากฝนตกนะครับแล้วตรงเนี้ยต้นไม้มันโตจนแบบปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ พื้นที่ในเนี้ยมันจะชื้นหน่อยผมเลยปล่อยเขาออกมาอยู่ข้างนอกนะให้เขามานอนเล่นแดดกันตรงนี้นะครับ ล่องสวนผมก็เคลียร์แล้วเคลียร์อีกนะ <laughs> มันขึ้นไวจริงๆนะครับพวกผักพวกบุ้งเออผักบุ้งกับพวกไอ้แหนเนี่ยไวมากเลย ก็ต้องเคลียร์กันเรื่อยๆนะครับยังไงผมพยายามจะเคลียร์ให้หมดให้ได้นะครับ เพราะว่ามันบังน่านน้ำนะ จากที่เห็นปลาช่อนเยอะๆนี่คือไม่ค่อยเห็นเลยครับแต่ลูกคอกเยอะมากเลยนะ เมื่อ วานหรือเมื่อวานก่อนผมเดินดูผมเจอสี่คอกเลยเจอตรงด้านนู้นนะฮะแล้วก็มาเจอแถวนี้แล้วก็ไปเจอด้านหลังอีกสองคอกนะครับเฉพาะแค่ฝั่งด้านนี้นะยังไม่ได้ไปฝั่งด้านนู้นเลยนะฮะเจอสี่คอกแล้ว ส่วนไก่หนุ่มก็มีแบ่งจำหน่ายนะครับก็มีที่เช็คแววไว้อยู่ด้านนี้นะครับแต่ก็มีที่ที่จะแบ่งเลยอ่ะพร้อมแบ่งเลยมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวที่เช็คแววมีคลิปนะครับท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะผมขึ้นไลน์ไว้ ในใต้โลโก้ผมนะแอดเป็นไลน์ส่วนตัวผมนะครับเพื่อแอดเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอย่างเช่นวันนี้ก็เช็คตัวนี้ไปนะครับ ทดลองเช็คกระเชิงนะ นี่นะฮะคู่นี้ หรือว่าท่านใดกำลังมองหา ลูกไก่นะครับลูกไก่พวกตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปผมก็แบ่งจำหน่ายนะครับ จะจำอ่าอ่าจะแบ่งเป็นคู่หรือจะยกคอกยกชุดก็มีนะครับเนี่ยผมมีลูกไก่จะอยู่ด้านนี้เนาะ นี่นะฮะ เมื่อ สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นะฮะ เหลือมมันเข้ามาในนี้ได้เลยนะผมหาทางเข้าไม่เจอนะ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะ อ่าล่องประตูนะครับล่องประตูเอ้ยล่องล่องหลังคานะล่องหลังคา น่าจะมุดล่องหลังคา ก็ มีเก้าตัวในคอกเดียวกันนะมีเก้าตัวในล็อกนี้นะครับโดนไปสองเนาะ ก็ยังดีมันเหลือให้เจ็ด <laughs> นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเหลือน้องห่านเพียงแค่สองตัวนะครับ งูไปหนึ่งตัวนะ ก็ตัวที่ที่โดนงูอ่ะเพราะว่าเขาฟักไข่อยู่ด้วยนะครับ เขาไม่หนีพูดง่ายๆอ่ะ ก็เลยโดนงูเอาไปเนาะ เหลือแต่ไข่ ไข่ตกน้ำไปสองฟอง ก็เหลือไข่อยู่ประมาณ เจ็ดฟอง ถ้าจำไม่ผิดผมมาใส่ตู้ฟักไปแล้ว แต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นตัวไหมนะฮะ ก็โอเคนะฮะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะกลับมาอัปเดตให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ